เอ้า ผมชอบกิน
ชา
ชาบูชิ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
แต่ตอนนี้ยังไม่ อู้
เพราะคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ คุณยายคุณตาก็จะไปด้วยกัน
อู้
ชาบูชิ
บูจิ
ที่ตั้งใจอยู่ไม่ไกลจากคอนโดของฉัน เดินสองเท้าจูงมือเกี่ยวกันครอบครัวของฉัน ถึงจุดหมายปลายทางเอ้า
อู้
ชาบูชิ
ชาบูจิ
อยู่ห้างเซ็นจูรี่ อาที่ตรงนี้เปิดบริการทุกวัน
เอา
เป็นอาหารเลิศรสของสดทุกอย่างลองมาทานแล้วจะติดใจ ชาบูชิ ยอดสุดฮิต
แซ่บอี
แซบอีหลีถูกหลักอนามัย
โอ
ผมรับรองรับประกันผลได้ทุกเพศทุกวัยเชิญใช้บริการ อ่ะสวัสดีครับผมมิ้วนาคาครับเอาเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับอมนมสดครับ
เอามาพูดดีๆอ่ะสวัสดีครับดีๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอมนมสดครับ
อ่าฝากผลงานด้วยครับ
ฝากผลงานด้วยครับ
อะไรนะเพจอะไรนะ
เพจมิ้ลค์มักม่วน สตูดิโอครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ท่านผู้ชมก่อน
ขอบคุณครับเอ่อ
I love you ก่อน
I love you.
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวคันคันเฟรมเดี๋ยวหันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วยอ่ะอ่ะกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดกดนะโอเคยิ้ม